เก่งว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปนี้กันมาแล้วนะคะ คุณพี่ทหารทางด้านนี้ที่มีการปะทะคารมกับคุณป้าโมนิก้า ซึ่งก็เป็นคลิปก่อนหน้าที่จะมีการปะทะกันบริเวณแนวชายแดนนะคะพี่ทหารท่านนี้ก็เสียชีวิตแล้วค่ะ คุณพี่ท่านนี้นะคะ คือพลทหารพิทยุทธวีรบุรุษตาเมือนธมค่ะ ได้จากไปอย่างกระทันหัน ในขณะที่ก็ไม่ยอมถอยออกจากแนวหน้าเลยแม้แต่ก้าวเดียวนะคะ นับว่าเป็นข่าวเศร้าที่สร้างความอาลัยให้กับทั้งครอบครัวและก็เพื่อนทหารค่ะ เมื่อมีการรายงานว่าพลทหารพิทยุทธโสดา หรือน้อยอายุ ยี่สิบ ปี สังกัดรอยี่สิบสาม พันสี่ เสียชีวิตกระทันหันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาพลทหารพิทยุทธเป็นที่รู้จักและเคยปะทะคารมกับโมนิก้ามนุษย์ป้าเขมรบริเวณชายแดนปราสาทตาเมือนธม จนกลายเป็นภาพจำของความกล้าหาญทว่าเบื้องหลังเจ้าตัวกลับมีอาการเจ็บป่วย มีการไอเป็นโลหิต และเพื่อนได้พาไปหาหมอ แต่เขากลับยืนยันที่จะไม่ยอมลงจากแนวหน้า เพราะห่วงเพื่อนร่วมรบ และอยากทำหน้าที่ที่ตรึงกำลังป้องกันมาตุภูมิ จนสุดท้ายเกิดอาการวูบและเสียชีวิตลงค่ะ สำหรับเรื่องราวของพลทหารพิทยุทธได้ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักเรียนนายสิบเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว แต่ยังไม่ทันได้สานฝันนั้นกลับต้องหยุดลงกลางทาง ทางด้านแฟนสาวของเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความอาลัยสุดสะเทือนใจผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทักหา แต่ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปสำหรับหนู ดวงใจที่รักจากไปไกลเกินเอื้อมแล้วนะอ้วน ทั้งนี้ทางทีวีพูก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ